แต่ว่านี่คุณผู้ชมพาไปดูประกาศคปท.กันสักนิดนึงก่อนนะคะคปท.โพสต์เอาไว้ค่ะไม่หยุดแค่นี้นะเพราะว่าคปท.เองเนี่ยโอเคเดินทางไปยื่นหนังสืออย่างน้อย3ที่แล้ว ก็ติดตามผลว่ารัฐบาลจะเอายังไงไม่ว่าจะเรื่องของชั้น14ป่วยทิพย์หรือเรื่องของกาสิโนและเรื่องพนันออนไลน์ 25 มกราคมค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะ ไปกันที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแยกคอกวัววันเสาร์นะคะวันเสาร์ 25 นี้ค่ะเที่ยงวันยันเที่ยงคืนค่ะเซฟประเทศไทยไม่เอาพนันออนไลน์และกาสิโนเสาร์ 25 มกราคม 2568 หยุดระบอบชินวัตรไม่ใช่ระบอบทักษิณอย่างเดียวนะระบอบชินวัตรหยุดพนันออนไลน์หยุดบ่อนกาสิโนณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนค่ะ ก็ไม่ได้เคลื่อนไปไหนไม่ได้ไปยังไงนะคะ
ครับ